ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางเพจนานาอาชีพนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพขายขนมครกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามีหน้าอะไรบ้างนะครับ มีหน้าลักหน้าไก่หน้ากุ้งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับแม่ค้าก็หน้าอะไรไม่รู้ครับหน้ารักไหมล่ะแม่ค้าเนี่ย
น่าชัง น่าชังค่ะ
หน้าชังเหรอน่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชังค่ะ
ไส้อะไรบ้างนะครับเนี่ย
มีหอม มีฟักทอง มีมันม่วง มีเผือก มีข้าวโพด
นะครับหน้าอร่อยนะครับ ขาวจุดพูนอยู่เลยนะ ดู นะครับใช้3เตาเลยนะครับ ทำไม่ทันนะครับคนเดียวนะครับรับสมัครพนักงานไหม
รับอย่างอื่นแล้วกันค่ะ
รับแบบไหนรับอย่างอื่น <laughs> นะครับพนักงานไม่ต้องการนะครับ
ไม่พนักงานไม่ต้องการค่ะ
ต้องการอย่างอื่นนะครับ
ต้องการลูกค้าค่ะ ลูกค้ามาซื้อขนมครกนะคะ
อ๋อไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ค่ะ
โอเคโอเค <laughs> มีไส้อะไรบ้างเนี่ยให้ดูหน่อยอะไรมันเนี่ยอะไรดู
อันนั้นมันเป็นกะทิค่ะ กะทิ มีแป้ง มีกะทิ
กินด้วย มีไส้อะไรบ้างแนะนำท่านผู้ชมหน่อย ขอดูหน่อยขอชมหน่อย
อันนี้แป้ง
แป้งอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้แป้งตัวค่ะ เป็นทำตัวหยอดตัวตรงนี้
โอ้หยอดตัวนะครับดูนะครับโอ้
ใช่อันนี้หยอดตัว
อันนี้อะไรบ้าง
อันนี้กะทิหยอดหน้า
โอ้กะทิหยอดหน้ามันนะครับนี่นะ
ใช่
ขอดูหน่อย
กะทิหยอดหน้าค่ะ
โอ้ กะทิหยอดหน้านะครับ
จ้า
ดูนะครับมาดูวิธี หยอดนะครับตอนนี้ก็กำลังจะหยอด เอาน้ำมันชุบด้วยนะ
จ้า
ครับเราจะมาดูแม่ค้าหยอดขนมครกนะครับ ครับก็ปรับไฟด้วยนะ ต้องคนด้วยใช่ไหม
ใช่ เพราะแป้งมันนอนก้น
โอ้ไม่ให้มันนอนก้นนะครับ คนมาทางซ้ายคนมาทางขวานะ
แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ
แล้วแต่ถนัดเด้อ
<laughs> แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ
โอ้ยนะครับนะครับก็หยอดนะครับ ทำไงต่อโอ้ก็ทำอย่างนี้ห่อนนะครับแล้วก็ห่อนนะห่อนห่อน
หอนหอนคือ หอนคืออะไรจ๊ะ หอนคืออะไร
ห่อนคือโยกเยกโยกเยก ตอนนี้น้ำอะไรเท่านี้กะทิอ่ะ
อันนี้หยอดตัวให้มันเข้ากัน
อ๋อ แล้วก็ห่อนอีกไหมเนี่ยไม่ห่อนแล้วใช่ไหม
หอนค่ะหอน
ห่อนแล้วยังมีห่อนอีกนะครับ
หอนอีก ต่อไปก็หยอดหน้าหยอดกะทิ
แล้วก็เขย่านะครับ เขย่าคือห่อนห่อนคือเขย่านั่นเองนะครับ
เวลาเขย่าพี่แอนต้องสายก้น
ต้องใส่เอวด้วยถึงจะดีนะ เลยเลิศเลยนะครับ เดี๋ยวมันเสร็จก็จะชิมนะครับมันจะหวานเหมือนแม่ค้าหรือขนมครกจากขมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
<laughs> ขนมครกหวานจ้ะแต่แม่ค้าอาจจะขมนะคะ
ขมหรือเปรี้ยวแม่ค้า
<laughs>
อ๋อ ต้องหยอดอีกใช่ไหมตอนนั้นอันนั้นใกล้สุกแล้วนะครับตรงนู้นนู่น
เพิ่มความหวานจ้ะเพิ่มความหวาน
เอ้ย สวยนะครับน่ากินจังเลย
แม่ค้าเหรอคะ
ไม่ใช่ขนมครก
อ๋อขนมครก
แม่ค้าหน้าทำ
สอง
โอ้หยอดผักหอมเนาะ ฟักทองนะครับมีหลายไส้ให้เลือกเลยนะในถาดเดียวนะ
อันนี้เผือก
เอามันแห้งหรือเผือกแห้งหรืออะไรเนี่ยไม่แห้งใช่ไหม
เผือกค่ะ เผือกสดเลยค่ะ
อ๋อเผือกสด
อันนี้มันม่วง
มันม่วงนะครับ
ต่อไปข้าวโพด
อย่าลืมเอาใจใส่ลงไปด้วยนะถึงจะอร่อย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะขนมครกมีหลายเตาใจมีใจเดียวจ้า ใจมีใจเดียวนะจ้าใส่ไม่ได้
เหรอ ใส่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเซ็ตเตาก่อน วันนี้เตาติด
อ๋อวันนี้เตาไม่สะอาดนะครับ
วันนี้เตาติด
ถ้ามัน สกปรกแล้วก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหม
จ้าวันนี้เตาติดนะจ๊ะ
อ๋อ เอาอะไรขูดอะไรขูดออกนะครับนะ
ที่แงะขนมครกอะ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับทำอะไรที่นี่ตัดนะ
จ้า
โอ้แยกกัน
จ้า
เมื่อเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องแยกกันใช่ไหม
ใช่จ้า
แยกทางเพราะห่างเหินนะครับตอนนี้
จ้า
โอ้ใช้กรรไกรตัดนะ
ตักไปก่อนจ้า
หลังจากตัดก็เสร็จแล้วใช่ไหม
จ้า
สุกแล้วสุกยังเนี่ย
สุกแล้วจ้า
โอ้สุกแล้วพร้อมกินแล้วนะครับ พร้อมกินพร้อมขายพร้อมรับประทาน
จ้า
ถาดนี้มาดูถาดนี้อย่างสวยเลย
อันนี้ยังไม่สุกนะจ๊ะ
โอ้ถ้ามันยังไม่สุกมันจะฟูๆแบบนี้เนาะ
นี้ก็ยังไม่สุกจ้า
นี่ก็ยังไม่สุกนะครับมันจะฟูๆนะถ้ายังไม่สุก ถ้ามันสุกนะครับมันจะแตกต่างกันนะ มันจะแบนราบๆไปเลยนะครับ อ๋อใช้ช้อน
จ้า ปกติจะยกถาดนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่วันนี้ลูกค้ารออยู่จ้า
อ๋อก็เลยใช้ช้อนตักเอาใช่ไหม
จ้า จ้าสาธุ
เออ นี่นะครับขนมครกนะครับขายอยู่ที่ไหนนะบอกลูกค้าหน่อยโปรโมทตัวเองหน่อย
หน้าโลตัสศรีนครินทร์นะคะ
นะครับหน้าโลตัสศรีนครินทร์ขายตอนไหนกี่โมงถึงกี่โมง
จ้า ตั้งแต่ตี 5จนถึงเที่ยงวันนะจ๊ะ
นะครับตี 5ถึงเที่ยงวันนะครับ
จ้าตื่นไม่ทันตี 5มาตอนเที่ยงก็ได้นะจ๊ะ
มาทำไมตอนเที่ยง
<laughs> มาช่วยแม่ค้าเก็บร้านจ้า
อ๋อมาช่วยแม่ค้าเก็บร้านนะครับถ้าตื่นไม่ทันก็มาตอนเที่ยงนะ แม่ค้ารับสมัครอยู่นะครับคนเก็บร้านนะ ครับ กำลังแคะขนมครกอยู่พอดีเลย ก็ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับแม่ค้าหน้าใส
จ้าจ้า
ครับก็ดูนะครับกำลังแคะขนมครกอย่างขมักเขม้นนะครับ ไม่รู้มันจะหวานเหมือนแม่ค้าไหมนะครับขนมครกเดี๋ยวค่อยชิมนะ เดี๋ยวค่อยชิมดูนะครับ
เอากล่องนึงค่ะจ้า
โอ้ยนี่นะครับสวยงามนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะ น่ากินมากมายนะ นะครับน่ากินนะ มีหลายไส้นะครับหลายไส้เลยนะผสมกันนะ
ของพี่เอาเท่าไหร่คะ25
น่ากินมากมาย
25รวมนะของน้องเอาเท่าไหร่คะ 25ไม่เอาต้นหอมค่ะ
ครับก็มาดูหน้าร้านหน่อยนะ นี่นะครับตอนนี้ก็มาตัดนะ มีหลายไส้ให้เลือกนะครับ นะครับ ลูกค้าก็ทยอยมาซื้อนะครับ แต่ถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ ถ่ายแต่แม่ค้าคนเดียวก็พอนะครับ
ขายแต่แม่ค้าเหรอ
กล่องเท่าไหร่นะแม่ค้า
20 25 30จ้า อันนี้ 20 บาท
นะครับ ตามเรทเลยนะครับ 20 25 30 บาทนะครับ มีหลายไส้นะครับ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่เล็กก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ